สวัสดีครับ FC ทุกท่านที่เคารพรักนะฮะ
ครับผม โอ้ปลา
พี่บ่าวพี่บ่าวทำอะไร
มา
พี่บ่าวเอาอะไรไปทำอะไรนี่ อุ้ยอายา ว่าจะเดินตามหลัง เปลี่ยนใจแล้ว <laughs> หมดกันเลย FC เสียงกระซิบจากห้องแคบ
เดี๋ยวไล่ปลาครับไล่ปลา
อันนี้คือการไล่ปลาบ่
เดี๋ยวไล่ปลาเขามองกัน
อย่าไปไล่มันเลย เป็นไงน้ำอุ่นไหม เดี๋ยวไปดมตดพี่บ่าวก่อน อุ้ยอ๋อ ไล่จากตรงที่ปลาเยอะๆนี่เลยเนาะ โอ้น่าจะวิ่งเลยเนาะตอนนี้นะ
โอ้หาจุดๆเลย
หางจุดตูดแล้วนะ FC เดี๋ยวไปดูดักหน้า เอาแล้วนะ FC เอาแล้วเอาแล้ว
มัน วิ่งปลาวิ่งใหญ่เลย
ได้ไหมได้ไหมมันวิ่งชนบ้างไหม
เห็นไหม
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ FC ว่าปลามันชนด่างเราหรือเปล่า นี่คือด่างเรานะพี่น้อง มันมิดจีรีเลยเนาะ
นี่ป่ะ
ทำไมเงียบจังเลยพี่บ่าว
ฮะ
เงียบจังเลย
จริงเหรอ
มันมองเห็นด่างแล้วหรือเปล่าด่างแล้วมันขุ่นนะ
ดูเลย
ดูท่าทางเหมือนมันมองเห็นด่างแล้วนะ
อ้าว
จะต้องไปเขย่าด่างก่อน
ใช่ป่ะ หลักลุดเลย ปลาชน
ปลาชนหลักหลุดบ่
นี่ปลา
ยอ
ไปกินตำทูได้ป่ะ
อ่านกินกับตำถั่ว แต่ตอนนี้รู้สึก นี่นะ FC เราก็มาไล่ปลานะฮะ รอบนี้รับรองไม่พลาด ใน FC พี่บ่าวก็ไล่ปลานะพี่น้อง
ปลาเลย
เป็นไงเป็นไงพี่บ่าวคือไหม ตอนนี้นะ FC เรากำลังจะได้ปลาข้อใหญ่นะพี่น้อง
โอ้โหนี่นา
มันคือหรือเปล่านี่
ไม่คือเลยนะ
เฮ้ยนั่นนะนั่นนะ ตรงกลางนะ ได้อยู่ มันคืออยู่ นี่นะ FC ทุกท่าน
เดียวเหรอ ก็คือน่ะ
ไอ้ยา
เดี๋ยวเลย
ตัวเดียวนะบ่
นะ เนาะเนาะ นี่ได้แล้วปลาเฮ้ย
ไอ้ยา ฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คือตรงนี้นะ ไปดูพี่บ่าว น่าจะใช่ได้นี่เด้ น่าจะใช่ไปดู ไม่ใช่มันหลุดแล้วบ่ ตรงนี้
เดี๋ยว
ลองดู
แล้วก่อนเดี๋ยวไม่ได้หรอก
อันนี้เก็บไปเลยบ่
เล่นก่อน
ไล่ก่อนบ่
เคลียร์นี่ก่อนก่อน
FC ล่าสุดเหมือนเราจะ ได้กินใส่ตำถั่วแล้วเนาะ ได้อยู่
ไหนดิ แรงให้เราแล้ว
นี่นะ ใครได้พี่บ่าวไปเป็นสามีนี่รับรอง
ทุก
ไม่ทุกข์สิมีของมีข้าวมีกับข้าว
บาป เนี่ยนะ ไม่ช้าก่อน
นี่ตรงนี้นะ FC มันน่าจะได้อยู่เนาะตรงนี้นะ ตรงนี้น่าจะปลาใหญ่อยู่เพราะว่ามันจมเลยนี่จอมมันจมไปเลยนี่
เดี๋ยว
ตอนนี้พี่บ่าวก็จะไล่นะ FC จะไล่ปลาลองดู
ไล่ปลามือไล่ไก่นะ
เพราะว่ามันอาศัยแต่กินปลามองนี่มันไม่ได้เนาะ ต้องไล่ช่วยเนาะ <coughs> ล่าสุดเราก็มี FC ตัวยงนะยืนอยู่ข้างบนนะ FC อย่างน้อยๆเขาก็ดูสดๆ <laughs> เอาละทีนี้ ยาคือแล้ว ไล่นะ FC อันนี้คือวิธีการไล่ปลาแบบถูกวิธีนะ โดยปกติแล้วเราจะโยนก้อนหินโยนไม้เอา แต่อันนี้คือ เราทำอุปกรณ์ขึ้นมา ไล่ปลานะ FC แล้วปลามันจะวิ่งมาชนด่างนะฮะ เดี๋ยวปลามันจะวิ่งมาชนด่างนะเดี๋ยวเราก็รู้ว่ามันเป็นยังไง แต่ตอนนี้ไร้วี่แววเหลือเกิน
ถึง
ยังไม่ถึงบอกกำลังวิ่งอยู่บอก ถ้าเกิดพวกพระขึ้นมานี่ใช่เลยนะ FC เฮ้ยยาคืออยู่ ผมดูแล้วมันเงียบๆนะพี่บ่าว
เฮ้ย
เฮ้ย โน่น
ไปโอ้
ไอ้ยา
ไอ้ช่อน
ไอ้ช่อน มันชนด่างเฉยๆ
ปลาใหญ่อะ
เฮ้ยโน่นอะไรเนาะ ไม่ใช่เนาะ ไม่ใช่ด่างแล้วเนาะตรงนั้นน่ะ ไอ้ยา FC ทุกท่านคืออยู่ ได้อยู่ได้อยู่ นี่มากับพี่บ่าวนี่หาจะกินพี่น้องเลย หาอยู่หากิน คืออยู่คืออยู่ เงียบมิดจิลี
ไม่มีปลาหรอก
ไปเก็บกู้ เออ มันไม่พัวไม่เพอะเลย
พอ
เดี๋ยวรอดูนะ FC จะยกขึ้นมาแล้ว
จะไหวเปล่า
ยกไหวหรือเปล่างานนี้อาจจะต้องได้ยืมรถไถของเพื่อนนะ แก่ขึ้นเนาะ มันหนักเลยเนาะมันปลามันหลายเนาะ
เยอะดิ
น่าจะได้เป็นตันนะ
แล้วไอ้สั้นปลาเนี่ย
<laughs> โอ้กินทั้งหมู่บ้านเลยเรางานนี้
โอ้ โอ้ย
เดี๋ยวเราวางแผนก่อนเรา จะทำเมนูอะไรพี่บ่าว
ย่างกินแต่ตัว
ย่างกินใส่ตำตัว
เนี่ย
เหลือก็ไปขายเนาะ
ไม่ขายแล้ว
ไม่ขายหรอเอาแบ่งพี่น้องเนาะ
ไปกัน
เออเอา คือ
ฮะ เออ เราเอาไปขาย
เราแบ่งญาติพี่น้องกันไปเนาะ
เดี๋ยวกินเถอะ
แบ่งกันคนละโล2 โลเนาะ พอได้กินเนาะ ไอ้ยาคืออยู่ได้เลยพี่บ่าวมันคืออยู่ มันตึกตึกตักตักอยู่เมื่อกี้นี่ คืออยู่คืออยู่ ตอนนี้ได้กี่ตัวแล้ว
สองตัว
2 ตัวแล้วตำถั่วมาแล้วนะ FC
เนี่ย
ไอ้ยาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปลาอะไรนี่ ปลาเข็ง
มันจะ พาเพื่อนวุ่นวายมาเลย
โอ้ มันจะพาเพื่อนมาวุ่นวาย
มันทำมองยุ่งเลย
ไว้กินกับตำถั่วได้อยู่ นี่เลยพี่ปลาเข็งนะฮะ เดี๋ยวเรารอลุ้นนะ FC ท่านนะ
เดี๋ยว ฮะ เห็นป่ะ เห็นป่ะ เนี่ย เฮ้ย
เห็นเพื่อนบอกว่าจะพาไปทำ นี่นะ FC เพื่อนจะพาขโมยนะ ใช่ไหม ไปพาไปขโมยอะไรเมื่อกี้นี่
กาน้ำทำกาล้างน้ำมันเป็น
ไปลักน้ำไปขโมยน้ำ
โอ้เฮ้ยผมด่างผม
ไอ้ยาด่างปะนะ โอ้แจ๋วเลย
จบเลย
เออคืออยู่ไหมคือไหม
ไม่คือเลย
บาทนี้นะ
สงสัยไม่ได้เอาหรอกขึ้นหรอก
มันกี่ตัวแล้วนะ
ตัวเดียวกับนี่
ตัวเดียวบ่
สองตัว
2 ตัว รวมปลาเข็งนี่เป็น3เนาะ
ปลาสวยเนาะ อันนี้กินขี้มันขี้หวานขี้หอม
ขี้หวานเหรอ จริงเหรอ
ผมแกงสิขี้เลยนะ ขี้ปลานะ
เออนึกว่าขี้คน
ขี้คนไม่ได้
จะได้เอาให้อีกคันว่าไม่พอนะ
ใครแกล้งขี้คนแต่แรกแกล้งขี้คน FC หาว่าไปนะครับผม
นี่ FC น้ำมันไม่ได้ลึกเนาะมันพอดีเนาะ
ดี
พอดีเพียงหำเนาะ
ว่าขี้หำ ขี้ควายขี้ควาย
นี่ใน FC ท่านนะเดี๋ยวลุ้นระทึกนะตรงนั้นนะครับ ว่าจะมีปลาหรือเปล่า
ปลาเต่าวะ
เฮ้ย
ไม่ปลา
ตรงนี้นะเมื่อกี้นี่มัน ด่างมันมุดอยู่นะ
เพราะว่ามันมีปลาใหญ่มันมีปลาเล็กตรงนี้เนาะ เออมันมีปลาช่อนแล้วก็นี่ด่างแล้วมัน
มองเห็นเนาะ นี่ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละพี่บ่าว
ไปแล้วมีแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้มันบัวบัวอยู่ตรงนี้นะ
มีปลาใหญ่เนี่ยมันปลาเล็กเลยไม่ค่อยมี หมดแล้วไปเลยแล้ว ไม่ได้ปลาเราหาว่าไปเนาะไม่ได้คือไม่ได้นะให้ลูกที
ตรงนี้ลองทำท่ายกๆหน่อยสิ
เดี๋ยว
คือไหม
คือมีอะไร ไปแล้วมันเลยแล้ว
เอ้าเมื่อกี้มันชนด่างมันไม่ได้บ่
มันชนเยอะ
โอ้ยมันไม่คือแล้วนี่แบบนี้นะ
เออมันมีเนี่ยปุ๊บไอ้ เทามันติดแล้วมันเห็นแล้วเนี่ยปลามันเห็น
เทาเนาะเทามันติดมองแล้วก็เรียบร้อยเลย
โอ้โห
โอ้ไม่คือ FC เอา
ดุ
ไอ้ยา ได้ไอ้ดุก ไอ้ยาข่าวดีได้ปลาดุกตัวหนึ่ง โอ้ป่นเนาะพี่บ่าว
ตายแล้ว
ตายแล้วก็ป่นได้
เดี๋ยวเอา ฮะ นู่นไอช่อนหน่อย
ไอช่อนบ่นะ ไอ้ยามีไอช่อนด้วยนะ FC อ้าวเดี๋ยวรอดูไอช่อน
ฮะ